你好สวัสดีค่ะ你好吗สบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
P 么 F 爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน Rti
口渴了要喝水。鸡七西，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ各位同学大家好สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง Rti ที่รักและเคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Rti กับดิฉันเจนเจนเหล่าชื่อค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเข้าสู่บทที่ สี่สิบห้า ของสนทนาภาษาจีนกลาง หนึ่งพัน คำ 第四十五课下雨天บทที่ สี่สิบห้า วันฝนตก เดี๋ยวเราไปฟังบทสนทนาในบทเรียนนี้กันก่อนเลยค่ะ第四十五课下雨天。什么时候下起雨来了？我一点都不知道。
我们专心看展览，所以没有发现下雨了。
气象报告没有说今天会下雨嘛？
我们没有伞，也没有雨衣，怎么回去呢？
只是毛毛雨，应该没有关系。现在就走吧。
淋雨容易感冒，还是等等吧。
我最讨厌雨天了，既潮湿又不方便。
雨好像停了，我们坐公车慢慢晃回去吧。
第四十五课下雨天บทที่ สี่สิบห้า วันฝนตกค่ะ什么时候下起雨来了？我一点都不知道。ฝนตกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฉันไม่รู้ตัวเลยสักนิด什么时候แปลว่าเมื่อไหร่นะคะ หรือว่าตอนไหนค่ะ什么时候下起雨来了ฝนตกนะ下起雨来了ฝนตกลงมาแล้วนะคะ เมื่อไหร่什么时候我一点都不知道ฉันไม่รู้เลยสักนิดนะคะ一点ก็คือสักนิดค่ะ ไม่รู้เลยสักนิดนะ一点都不知道我们专心看展览所以没有发现下雨了พวกเราชมนิทรรศการอย่างตั้งใจอย่างใจจดใจจ่อเลยไม่ได้สังเกตว่าฝนตกลงมาแล้วค่ะ 我们พวกเรา专心专心ก็คือตั้งใจนะคะตั้งใจทำอะไรสักอย่างเนาะ专心看展览展览นะคะเมื่อเทปก่อนเราได้เรียนกันไปนิทรรศการค่ะ看展览ชมนิทรรศการค่ะ专心看展览ตั้งใจชมนิทรรศการค่ะ所以没有发现下雨了发现นะคะแปลว่าพบค่ะพบว่าหรือว่าสังเกตเห็นว่านะคะ下雨ฝนตก下雨了ฝนตกแล้ว没有发现没有发现เมื่อกี้เราบอกว่า发现แปลว่าพบหรือว่าสังเกตเห็นนะคะ没有发现ก็คือไม่ทันสังเกตเห็นนั่นเองค่ะไม่ทันสังเกตเห็นว่า下雨了ว่าฝนตกลงมาแล้ว气象报告没有说今天会下雨嘛รายงานพยากรณ์อากาศไม่ได้บอกว่าวันนี้ฝนจะตกนี่นา气象报告รายงานพยากรณ์อากาศค่ะ没有说ไม่ได้บอกนะคะ今天会下雨ไม่ได้บอกว่าวันนี้ฝนจะตกนี่ส่วนคำว่าหมาในที่นี้นะคะความจริงมันเป็นคำเสริมน้ำเสียงค่ะซึ่งความหมายเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เราพูดภาษาไทยเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้บอกว่าฝนจะตกนี่นาหรือว่ามันคล้ายๆกับคำว่าเถอะละกันเหอะอะไรแบบนี้นะคะซึ่งมันก็จะเอาวางไว้ท้ายประโยคค่ะก็จะใช้แสดงถึงเหตุผลชัดเจนหรือว่าเป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำมองเห็นได้ง่ายนะคะตัวอย่างเช่นในอันเนี้ยก็บอกว่า没有说今天会下雨嘛ไม่ได้บอกว่าวันนี้ฝนจะตกนี่นาก็เป็นการเน้นย้ำเป็นการเสริมน้ำเสียงค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันในบทเรียนนะคะ我们没有伞也没有雨衣怎么回去呢พวกเราไม่มีร่มและไม่มีเสื้อกันฝนด้วยจะกลับกันยังไงดีล่ะ我们พวกเรา没有ไม่มี伞伞คือร่มนะคะ雨伞ร่มกันฝนค่ะ伞ร่ม也没有雨衣雨衣เสื้อกันฝนค่ะและไม่มีเสื้อกันฝนด้วย怎么回去呢กลับไปยังไงดีล่ะ只有毛毛雨应该没有关系现在就走吧ฝนตกปรอยๆเท่านั้นคงไม่เป็นไรหรอกเราไปกันตอนนี้เถอะค่ะ只有毛毛雨毛毛雨นะคะเป็นฝนตกปรอยๆค่ะฝนไม่ได้ตกเยอะตกมาแค่กระปิดกระปรอยอะไรแบบนี้นะคะ毛毛雨มีแค่ฝนตกปรอยๆ只有毛毛雨应该没有关系น่าจะไม่มีปัญหาอะไรน่าจะไม่เป็นไรหรอก应该没有关系นะคะคำนี้สำนวนนี้แปลว่าน่าจะไม่เป็นไรหรอกคงจะไม่เป็นไรหรอก现在就走吧เราไปกันตอนนี้เถอะไปกันตอนนี้ดีกว่า现在นะคะตอนนี้就走吧ไปกันเถอะ淋雨容易感冒还是等等吧ตากฝนแล้วจะเป็นหวัดง่าย รออีกสักหน่อยดีกว่านะ 淋雨ตากฝนค่ะ容易感冒感冒เป็นหวัดนะคะ容易แปลว่าง่ายเนาะ容易感冒เป็นหวัดได้ง่าย还是等一等吧รอสักหน่อยจะดีกว่านะ等等หรือว่า等一等ก็ได้นะคะ รอสักหน่อยดีกว่า我最讨厌雨天了既潮湿又不方便ฉันเกลียดวันฝนตกมากที่สุดเลย ทั้งเปียกชื้นและก็ไม่สะดวกด้วย我最讨厌นะคะ讨厌นี่ก็แปลว่าเกลียดหรือว่าไม่ชอบอะไรแบบนี้ค่ะ我最讨厌ฉันไม่ชอบ雨天ไม่ชอบวันฝนตกสุดๆเลย既潮湿既潮湿潮湿ค่ะแปลว่าเปียกชื้นนะคะโดยเฉพาะอากาศไต้หวันเนี่ยก็จะมีความ潮湿เนาะมีความชื้นค่ะชื้นแฉะ又不方便แล้วก็ไม่สะดวกด้วยนะคะนอกจากนี้ยังไม่สะดวกด้วย不方便雨好像停了我们坐公车慢慢晃回去吧ดูเหมือนว่าฝนจะตกแล้วนะเดี๋ยวเรานั่งรถเมล์ค่อยๆกลับกันไปเถอะ雨好像停了นะคะ好像ดูเหมือนว่าฝนเนี่ยจะหยุดแล้ว停了我们พวกเรา坐公车นะคะนั่งรถเมล์慢慢晃回去ก็เป็นอารมณ์สำนวนประมาณว่าเรานั่งรถเมล์ค่อยๆนั่งรถเมล์นั่งรถกลับไปกันเถอะนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะเรามาเข้าสู่ทบทวนคำศัพท์ในบทเรียนนี้กันนะคะซึ่งในบทเรียนนี้ก็เป็นบทเรียนที่เกี่ยวกับสภาพอากาศเนาะ下雨天วันฝนตกนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสภาพอากาศกันนะคะอย่างเช่นในบทเรียนนี้ค่ะมีคำว่า气象报告气象报告รายงานพยากรณ์อากาศค่ะ气象报告นอกจากนี้นะคะยังมี气象局气象局ก็คือกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ气象局นะคะหรือว่าในบางครั้งนะคะเราจะได้ยินเขาบอกว่า气象局报告ก็คือกรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะคำว่า潮湿潮湿เปียกชื้นนะคะ台湾的天气很潮湿อากาศของไต้หวันเนี่ยจะมีความชื้นเยอะนะคะเปียกชื้นค่ะแล้วก็คำศัพท์ที่เรามักจะได้ยินบ่อยในไต้หวันเกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะก็คือคำว่า午后雷阵雨午后雷阵雨คือฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่ายนะคะ ซึ่ง午后雷阵雨เนี่ยจะอยู่ในช่วง夏天ฤดูร้อนค่ะ ฤดูร้อนเนี่ยก็จะมีสภาพอากาศที่เป็น午后雷阵雨午后ก็คือหลังเที่ยงเนี่ยจะมีฝนฟ้าคะนองนะคะเหลเจิ้น雨雨ก็คือฝนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็มีคำว่าต้าเหล雨ต้าเหล雨ฝนฟ้าคะนองเหมือนกันนะคะ ฝนพายุฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะ ช่วงฤดูหนาวของไต้หวันเนี่ยก็จะพบกับตงเป่จี้ฟงตงเป่จี้ฟงลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ในช่วงหน้าหนาวนะคะไต้หวัน受到东北季风影响ไต้หวันได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเกิดตี้เจ้าหวานเวินชาตาหลายพื้นที่อุณหภูมิตอนกลางวันและตอนกลางคืนจะแตกต่างกันมากเกิดตี้หลายพื้นที่ค่ะเจ้าหวานเจ้าเจ้าช่างตอนกลางวันนะคะ หรือว่าตอนเช้าค่ะหวานก็คือหวานช่างตอนกลางคืนนะคะเจ้าหวานเวินชาตาเวินชาคือความแตกต่างของอุณหภูมิเนี่ยจะต่างกันมากค่ะเวินชาตานะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งสภาพอากาศนะคะ ที่จะมาในช่วงฤดูหนาวค่ะ ก็คือหันเหลียวหันเหลียว คลื่นลมหนาวนั่นเองนะคะ หรือว่ามวลอากาศหนาวค่ะ ซึ่งหันเหลียวนะคะจะเป็นคลื่นลมหนาวที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียสลงไปนะคะ เราก็จะเรียกว่าหันเหลียวค่ะ นอกจากนี้ยังมีคำว่าเหลิงคงชี่นะคะ ที่แปลว่ามวลอากาศหนาวเหมือนกันค่ะ ลมหนาวอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนในช่วงหน้าร้อนนอกจากจะมีอู่เฮาเหลยเจิ้นหวี่ที่เราพูดกันไปนะคะ คือพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่ายค่ะ ก็ยังมีเทียนชี่เหยียนเร่อนะ อากาศร้อนอบอ้าวค่ะ เกิดตี้เทียนชี่เหยียนเร่อหลายพื้นที่อากาศร้อนอบอ้าวนั่นเองค่ะ ซึ่งคาบเรียนในวันนี้นะคะ แน่นอนว่าเจนก็มีประโยคที่เกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ ก็นำมาจากข่าวสภาพอากาศในไต้หวันนะคะ มาฟังกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะคะ เป็นประโยคสั้นๆนิดนึงค่ะ今天受寒流影响，各地天气寒冷，低温将持续下降。今晚至明晨最冷，二号寒流减弱，各地温度回升。อันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับคลื่นลมหนาวนะคะ ที่พัดมาเยือนค่ะ เขาบอกว่า今天受寒流影响วันนี้ได้รับผลกระทบจากคลื่นลมหนาวนะคะ หรือว่าได้รับอิทธิพลจากคลื่นลมหนาวค่ะ受寒流影响影响คือได้รับอิทธิพลได้รับผลกระทบจากหันเหลียวนะคะ คลื่นลมหนาว各地หลายพื้นที่天气寒冷หลายพื้นที่อากาศหนาวเย็นนะคะ天气寒冷อากาศหนาวเย็น低温将持续下降อุณหภูมิจะลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องค่ะ低温低นะคะแปลว่าต่ำเนาะ温气温ค่ะอุณหภูมินะคะ低温อุณหภูมิต่ำ将持续下降下降คือลดต่ำลงนะคะ持续ต่อเนื่องค่ะลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง今晚至明晨คืนนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้เช้ามืดวันพรุ่งนี้นะคะเช้าตรู่วันพรุ่งนี้今晚คืนนี้至ถึงนะคะ明晨明天早上นะคะ ถึงวันพรุ่งนี้เช้าตรู่วันพรุ่งนี้最冷จะหนาวที่สุดค่ะ二号วันที่สอง寒流减弱คลื่นลมหนาวอ่อนกำลังลงค่ะเจียนรั่วอ่อนกำลังลงนะคะ各地温度回升หลายพื้นที่ค่ะอุณหภูมิกลับมาอบอุ่นอีกครั้งค่ะ回升ก็คือกลับมานะคะอบอุ่นอะไรแบบนี้ค่ะและนี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะโดยเฉพาะในช่วงนี้สิ้นปีแล้วนะคะโดยเฉพาะในช่วงสิ้นปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่หนาวมากๆทีเดียวนะคะก็จะต้องรักษาความอบอุ่นในร่างกายนะคะ提醒各位朋友注意身体保暖ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะรักษาความอบอุ่นให้แก่ร่างกายของตัวเองค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะเรากลับมาดูในบทเรียนนี้นะคะมีหลายสำนวนนะคะที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะอย่างสำนวนแรกนะคะ我一点都不知道ฉันไม่รู้เลยสักนิด我一点都不知道นะคะฉันไม่รู้เรื่องเลยสักนิดนะคะอย่างเช่น什么时候下起雨来了我一点都不知道ฝนตกตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยฉันไม่รู้เลยสักนิดนะคะหรือว่าอีกสำนวนหนึ่งค่ะ我没有发现下雨了ฉันไม่ทันสังเกตเลยว่าฝนตกแล้ว我没有发现นะคะ没有发现ไม่ทันสังเกตค่ะ我没有发现下雨了ฉันไม่ทันสังเกตว่าฝนตกแล้วนะคะ我没有发现天黑了ฉันไม่ทันสังเกตเลยว่าฟ้ามืดแล้วนะคะอีกสำนวนหนึ่งค่ะ应该没有关系คงไม่เป็นอะไรหรอก应该没有关系คงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้งสำหรับภาษาจีนพาเพลินในวันนี้ลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ